แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงครับพี่น้องครับพากินพาเที่ยวอาหารอีสานครับผมมื้อนี้นำเสนอ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงครับผม เอาหอมทวนๆตำดังคือกันล่ะครับพี่น้องครับผมเมนูอาหารอีสานครับปีละเทื่อครับพี่น้องครับไข่มดแดงครับกับผักหวานป่าแท้ๆครับไข่มดแดงสองถุงผักหวานสองถุงครับผมเอาขั้นแรกเขาก็เริ่มตำเครื่องแกงครับผมมีตะไคร้ครับหอมแดงกระเทียมครับแล้วก็พริกแห้งบ่มีใส่พริกแดงครับผมเอานี่ครับพระเอกครับผมไข่มดแดงครับสองถุงครับเพิ่นมาขายให้มื้อเช้าครับผมอ่าผักหวานป่าพี่น้องเอ้ยกรอบๆแซ่บๆหวานๆพี่น้องครับมา
แล้วจำเถอะพี่ดู
สุดยอดครับพี่น้องครับเอาน้ำต้มเดือดครับน้ำล้างครกลงไปครับพี่น้องครับผมขาดบ่ได้ครับคือน้ำปลาแดกครับผมอาหารอีสานบ้านเฮาครับผมเอาใส่ไป
ปลาแดกขวดหนึ่ง
ก้นขวดจนเบิดพุ่นละครับเอาบัดนี้เฮาก็เริ่มขั้นตอนในการ เฮ็ดลงครับบัดนี้เอาเฮ็ดขึ้นครับผมเฮ็ดขึ้นเฮ็ดดีจังบักสังครับพี่น้องครับผม
นัวนิดนึงนะคะเพราะว่า
เอาผงนัวครับใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับผมอันนี้มันหวานอยู่แล้วครับผักหวานครับผมเอาผงชูรสเฮาจะใส่หลายครับใส่เพราะ
ไข่มดแดงมันหวานอยู่แล้ว บ่เคยเห็นเลยครั้งแรกในชีวิต
ด้ามทัพพีไปหน่อยหนึงครับผมครับพี่น้องครับผมโอ้ยหอมทวนๆตำดังออกมาเลยครับพี่น้องครับ
ปลาลงไป
น้ำปลาก็อย่าใส่หลายครับมันสิเค็มครับพี่น้องครับผม
อืม ลงไปนิดนึง
<laughs> เอา สิ่งที่ขาดบ่ได้ครับ
ผงปรุงรส
รสดีครับใส่จักหน่อยหนึ่งพอได้กินครับผม
เกลือใส่ไปแล้วนะคะ
อาหารอีสานบ้านเฮาก็สิมี ปลาแดกแหน่น้ำปลาแหน่รสดีแหน่ผงชูรสแหน่จักหน่อยหนึงครับเอาพระเอกครับนี่ครับ อ้าว
ปลาลงไปก่อน
ผักหวานครับสองถุงบักใหญ่พี่น้องเอ้ยซื้อมาแต่
ปลา
ตลาด ชายแดนช่องเม็กเมื่อวานครับผมเอาใส่ลงไปก้านแข็งๆก็ดึงออกครับพี่น้องครับเอา อุ้ย
เป็นเครือเป็นเครือใส่เบิดเครือหรอ
ผักหวานกรอบๆหวานๆสดๆครับพี่น้องครับ ซื้อมาแต่ช่องเม็กเมื่อวานครับ
มีแต่กล้วยอะไรอยู่แถวนี้
ไข่มดแดงเพิ่นก็เอามาขายบางหันล่ะครับผมอยู่
นัว
บ้านนี่ล่ะครับผมอุ้ย กวนทวนๆพี่น้องเอ้ยป๊าด อยากให้พี่น้องโทรศัพท์พี่น้องมีตับกินได้เด้พี่น้องเอ้ยอุ้ยหอมตำดังตึงเลยพี่น้องเอ้ยเบิดนี่นะครับเมนูอาหารอีสานครับผมสิมีกินปลาแดกนี่จักหน่อยหนึ่งโอ้ยแซ่บๆครับผมอ้าว
ไข่มดแดงไม่น่ารักเลย
เริ่มสุกแล้วครับผักหวานเราเริ่มสุกแล้วครับพี่น้องครับบัดนี้เอา คนโคเล่โคเล่โคเล่เนี่ยเอาทั้งไตขึ้นทั้งเทิงครับมาปุ้ยน้ำออกเหลืองๆหอมๆนี่มาแล้วครับบัดนี้ครับพระเอกของงานครับผมไข่มดแดงครับอาหารชั้นสูงครับผมอาหารตามฤดูกาลครับผมมีแต่แม่ตรงๆครับปื้อเอากวาดลงครับกวาดลงกวาดลง
ไข่มดแดงลงไปค่ะ ไข่มดแดงไข่มดแดงไข่มดแดง
อู้ยน้ำเดือดโอ้โหปั๊บก็เอาเคาะลงอีกครับเคาะลงเหยียบคองแข้งครับเอาเกลี่ยลงครับมาบัดนี้
อย่าง อย่างตับ
สุดยอดครับผมอาหารอีสานบ้านเฮาครับ เอา คนเข้าไปจะคนแห้งน้ำสิแตกครับผมไข่มันสิแตก
ปาดไข่มดแดงอย่างเดียว
เอาโคเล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 ได้จักหน่อยครับต้มพอซ้ำหนึ่งแล้วครับอย่าให้มันต้มสุกครับต้มสุกหลายมันมันมันสิบ่คือมันสิบ่ค่อยแซ่บปานใดนะครับพี่น้องเนาะเอาคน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 แหน่จักหน่อยครับบัดนี้ อ่าสุดยอดอุ้ยอาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย แกงไข่มดแดงใส่ผักหวานครับเอาชิมเบิ่งนัวบ่ อ่ารสชาติพอดีแล้วครับพี่น้องครับ
ปืนก็แซ่บนะ
อ่าอวยต่วยใส่กันปุ้ย
แซ่บคนละแบบเลยนะ แต่ว่ามันไม่กล้า
แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงครับอาหารอีสานบ้านเฮาแซ่บๆสดร้อนๆนำกันครับผม